สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาดูวิธีเข้าชมออนไลน์นะครับของกล้อง Dahua นะครับ แอปที่โหลดมาจะเป็นแอปตัวนี้นะครับ gdmss plus นะครับ โหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ พอโหลดมาแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่แอปเลยนะครับ ก็อนุญาตให้หมดเลยนะครับพอเข้ามานะครับก็เลือกประเทศที่อยู่นะครับอย่างตอนนี้เราอยู่ในประเทศไทยก็ติ๊กที่ไทยแลนด์แล้วก็กดเสร็จนะครับ พอเข้ามาที่หน้าเสร็จหน้านี้แล้วนะครับ ก็กดตรงมุมขวาบนนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ครั้งแรกเราจะกดที่เครื่องหมายบวกก่อนนะครับ เริ่มต้นครั้งแรก ขั้นตอนต่อไปอนุญาตนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสแกน QR code ของตัวกล้องนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะ input ด้วยมือนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เลข serial number นะครับ ของตัวเครื่องเข้าไปนะครับ นี่ผมก๊อปมาแล้วก็จะวางเลย ถ้ามี QR code นะครับ ก็สามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับ พอกดขั้นตอนต่อไปมาเลือกที่ DVR XVR นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แตะเข้าไปเลยครับนะครับ ช่องที่เราจะต้องกรอกนะครับ ก็จะมีชื่ออุปกรณ์นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ส่วน admin username ก็ตามที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้ในระบบของผมตั้งเป็นแอดมินนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อนะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราชอบนะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะตั้งครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ แล้วเราก็จะกรอกรหัสผ่านนะครับ สามารถกดดูได้นะครับ รูปตานะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ พอกรอกครบ2ช่องแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะครับ กดเซฟเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถดูได้เลยนะครับถ้าเกิดขึ้นหน้านี้หน้าอย่างนี้นะครับ ให้ติ๊กในวงกลมนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายถูก แล้วก็กด continue นะครับ อันนี้กล้องก็จะมาแล้วนะครับ จบขั้นตอนแค่นี้นะครับ